ทักทายยามบ่ายพี่น้อง เบิ่งของดี ปวกแดงพี่น้อง นั่นครับ กำลังงามๆ เลยพุ้น ออกไปฮอดพุ้นพี่น้อง ทางพุ้นก็มีครับพุ้น โอ้ หมานหมานหมานพี่น้อง มาเก็บนำกันครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาบ่าย 2 ว่าสิบ่มาแล้วเด้นี่ หมานเสย คาดสิหมานพี่น้องเอ้ย สะออนนำบ่พี่น้อง แต่ดอกงามเลยพี่น้อง เกือบมันบ่มาเบิ่งเด้นี่ โอ้ย สะออนนำผมบ่พี่น้อง ขึ้นจากตัดหญ้า ว่าสิบ่มาแล้วเด้ โอ้ย พี่น้อง สะออนนำบ่ ว้าว โอ้ย อุ้ย มาเบิ่งผลงานเฮาพี่น้อง มาแป๊บเดียวก็หมานครับผม คนหมาน นี่ เห็ดปวกแดง งามๆ เลยครับ หมานอีกแล้วครับท่าน